สัก หกถึงเจ็ดเดือนอ่ะก็จะเห็นความแตกต่างของร่างกายว่าจะมีเริ่มมีทรง เริ่มมีหุ่นเริ่มมีอะไรต่างๆที่เป็นกล้ามเนื้อมากขึ้น อย่างผมปัจจุบันเนี่ยผมก็เล่นประมาณ ห้าหก วัน
โอ้โห
วันหนึ่งประมาณ สองสาม ชั่วโมง ไม่ได้เข้าโรงพยาบาลเป็นสิบปีแล้ว แล้วก็ไม่ค่อยเจ็บไม่ค่อยป่วย
สุดยอดมาก อ๋อ
ถ้าเป็นไข้หวัดก็แป๊บเดียวก็หายเพราะว่าด้วยร่างกายที่เราแข็งแรง
จาก สวัสดีค่ะ พบกับต้นอ้อพัฒทีมาโกมลบวรกุล ในรายการสูงวัยวาไรตี้ รายการที่จะทำให้วัยเก๋าสุขภาพดี หัวใจยังฟิตไปด้วยกันค่ะ สาระดีๆในรายการนะคะ ทั้งเรื่องของโภชนาการอาหารที่ดี การออกกำลังกายเพื่อสุขภาพดีทางกายและใจ การบริหารการเงิน กฎหมายน่ารู้ เทคโนโลยีต่างๆ รวมไปถึงการสร้างแรงบันดาลใจให้กับพี่ๆวัยเก๋าด้วยค่ะ ทั้งหมดนี้นะคะ เพื่อให้วัยเก๋าใช้ชีวิตในสังคมสูงวัยได้อย่างมีคุณภาพค่ะ ถ้าพี่ๆวัยเก๋าอยากให้รายการสูงวัยวาไรตี้นำเสนอเรื่องราวอะไรสามารถคอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยนะคะ จะผ่านทาง Facebook Live ก็ได้ หรือ Facebook Fanpage ALTV ช่อง สี่ ค่ะ แล้ววันนี้นะคะต้องบอกว่าหลายๆคนอาจจะเคยได้ยินเพลงนี้ กีฬากีฬาเป็นยาวิเศษห้าให้เป็นยาวิเศษจริงๆนะคะคุณผู้ชม การที่เราออกกำลังกายสุขภาพแข็งแรงก็จะส่งผลดีในเรื่องอื่นๆตามมาด้วยนะคะ วันนี้ต้องบอกว่าแขกรับเชิญของเราเคยประสบปัญหาเรื่องของสุขภาพ เรื่องของปัญหาชีวิตต่างๆมากมายนะคะ และตอนนี้หันมาใส่ใจสุขภาพ จนมีสุขภาพที่ดีแข็งแรงและกลายเป็นนักเพาะกาย อาวุโสอายุ หกสิบแปด ปี ผ่านวิกฤตต่างๆในชีวิตมาได้อย่างไรวันนี้นะคะ จะมีเทคนิคดีๆในการออกกำลังกายมาฝากกันด้วยค่ะ ไปติดตามกันในช่วงวัยเก๋าเล่าเรื่องค่ะ ช่วงวัยเก๋าเล่าเรื่องค่ะ ช่วงนี้นะคะ เราจะชวนพี่ๆวัยเก๋ามาออกกำลังกายกันค่ะ พี่ๆวัยเก๋าเคยมีความรู้สึกไหมคะว่าเราอยากจะออกกำลังกาย แต่ว่าเราไม่สามารถพาร่างของเราไปออกกำลังกายได้ หรือบางคนอยากจะมีเป้าหมายนะคะ อยากจะมีหุ่นดี อยากจะมีซิกแพค อยากจะมีกล้าม เอ๊ะผ่านไปหนึ่งปีก็ยังไม่มีนะคะ เดี๋ยววันนี้เรามีข้อคิดดีๆ และก็มีคำแนะนำดีๆนะคะ ในเรื่องของเทคนิคการออกกำลังกาย จากนักเพาะกายวัยเก๋า อายุ หกสิบแปด ปี แต่มีซิกแพคค่ะ สุดยอดมากๆเลยนะคะ มาพูดคุยกับคุณกัญชัยอารีสินพิทักษ์หรือว่าพี่แดงนักกีฬาเพาะกายอาวุโสค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
พี่แดงคะพูดถึงเรื่องของการออกกำลังกายนะคะ คือต้องบอกว่า คือต้นอ้อเองด้วยเหมือนกันนะคะ บางทีเราอยากจะออกกำลังกาย แต่ก็แบบเราก็จะมีข้ออ้าง ไม่มีเวลาบ้างอ๋อฝนตกบ้างฝนตกทั้งวันเลยนะคะ ก็จะมีข้ออ้างเยอะมากไม่ได้ออกกำลังกายเลยนะคะ พี่แดงเริ่มออกกำลังกายเริ่มแบบไหนบ้างคะ
เดิมที ช่วงที่ตอนปี สองห้าสี่ศูนย์ ที่มีปัญหาเรื่องสุขภาพเนี่ย
ค่ะ
ก็เลยเน้นว่าออก ด้วยการเดิน เดินแล้วก็เดินเร็ว
อืม
เดินเร็วเสร็จก็มาจ็อกกิ้ง
ค่ะ
step หนึ่ง step สอง เพื่อสร้างฟื้นฟูร่างกายให้แข็งแรงประมาณสัก
อืม ค่ะ
สองสาม เดือนน่ะร่างกายเริ่มฟื้นฟูเริ่มดี ก็เลยเริ่มเล่น bodyweight
โอ
ด้วยการวิด้พื้นด้วยการดึงข้อต่างๆ ก็ทำให้เราสามารถสร้างกล้ามเนื้อกับตัวเราได้อย่างดี
อืม ตอนนั้นนี่อายุประมาณเท่าไหร่นะคะ ถ้าย้อนไป
ตอนอายุ สี่สิบ กว่า
สี่สิบ กว่าอ่ะสี่สิบ
ครับ
กว่าก็ก็ยังมีความแข็งแรง แต่ว่าตอนนั้นเรามีปัญหาเรื่องสุขภาพด้วย
แต่เล่นมาเรื่อยๆเล่นมาเรื่อยๆครับ
เล่นมาเรื่อยๆใช่ไหมคะ แล้วพอเราออกกำลังกาย คือเราค่อยๆเป็นค่อยๆไป จนเรามีกล้ามเนื้อ หลังจากนั้นเรามีออกอะไรที่มันมากขึ้นกว่าเดิมไหมคะ
พอหลังจากที่พออายุหกสิบ คือทรงเริ่มมี
อืม
กล้ามเริ่มมีแล้วก็ความแข็งแรงก็เริ่มมากขึ้น
ค่ะ
ก็เลยมายกเวท ยกเวทเพื่อสร้างเนื้อกล้ามหน้าอกกล้ามแขนกล้ามไหล่กล้ามหลังกล้ามท้องกล้ามขา
อืม อืม
ก็ทำให้ร่างกายเรามีความแข็งแรงมากแล้วก็มีกล้ามขึ้นก็ทำให้ firm ทำให้เราดูแล้วเหมือนกับร่างกายเราหุ่นดีขึ้น
หุ่นดีขึ้น ไปสู้กับวัยรุ่นได้อ่า
ครับ
คือเขาบอกว่าเวลาที่เราอายุมากขึ้นนะคะ เหมือนร่างกายเราก็จะเสื่อมถอยลง สุขภาพก็ไม่ค่อยดี แต่เมื่อสักครู่นี้พี่แดงบอกว่าเราอายุมากขึ้น เอ้ย เราแข็งแรงขึ้นนะคะ เรามีกล้าม มีกล้ามที่มันทำให้เราสุขภาพดีขึ้นยังไงบ้างคะ มันได้อะไรกับร่างกายของเราบ้างคะ
โดยทั่วไปเนี่ยคนจะคิดว่าพออายุมากร่างกายกล้ามเนื้อก็จะลีบลง
อืม
ก็จะเสื่อมลงหมดสภาพลงแล้วก็จะลีบไปเรื่อยๆแต่โดยความเป็นจริงของร่างกายเนี่ยถ้าเราได้มีการเคลื่อนไหวได้มีการใช้งานมันอยู่เรื่อยๆเนี่ยร่างกายจะพัฒนา
อืม อืม
จะมีการปรับ ปรับเปลี่ยนโครงสร้างให้ดีขึ้นเช่นกล้ามเนื้อก็อาจจะมีการพัฒนาให้ใหญ่ขึ้นให้แข็งแรงขึ้นทุกอย่างตามส่วน
อืม โอ้ โอ้ ค่ะ
เนี่ยอย่างที่ผ่านมาเนี่ยอายุหกสิบ แล้วตอนนี้ประมาณแปด แปดปีแล้วเนี่ยร่างกายดีกว่าตอนอายุหกสิบอีก
สุดยอดมากๆเลยนะคะ แล้ววินัยในการที่เราแบบ จะไปออกกำลังกาย คือพี่แดงมีความคิดยังไงบ้างคะ คืออย่างบางคนเนี่ยอยากออกมากเลยนะคะ ตั้งใจมากๆเลย แต่ว่ามันไปไม่ได้จริงๆ เหมือนมันติดอะไรสักอย่างหนึ่ง อยากให้พี่แดงแนะนำนิดนึงว่า เพื่อให้เราแบบได้ไปออกกำลังกาย
โดยโดยโดยทั่วไปของคนทั่วๆไปเนี่ยก็จะมีข้ออ้าง
อืม อืม
เช่นเหนื่อยไม่มีเวลา
อืม
อยากนอน
อืม
อยากกินอยากเที่ยวอยากเล่นอยากอะไรหลายๆอย่าง
ค่ะ
งั้นวินัยตรงนั้นก็จะไม่เกิด งั้นร่างกายก็จะเป็นไปตามสภาพปัจจุบันที่เรามีอยู่แต่ถ้าเรามีวินัยในการที่มุ่งมั่นที่จะออกกำลังอาจจะค่อยเป็นค่อยไป
โอ้ โอ้ อืม อืม
อาจจะอาทิตย์หนึ่งสักสามวันสี่วัน
อืม
พอร่างกายเริ่มฟื้นแข็งแรงก็อาจจะเป็นห้าวันหกวัน
อืม
อย่างผมปัจจุบันเนี่ยผมก็เล่นประมาณห้าหกวัน
โอ้โฮ
วันหนึ่งประมาณ สองถึงสาม ชั่วโมง
โอ้โฮ วันหนึ่ง สองสาม ชั่วโมงเลยนะคะ ยิ่งกว่าวัยรุ่นอีก แล้วเล่นตั้ง หก วันนะคะ พักแค่ หนึ่ง วันเองเหรอคะ
บางอาทิตย์เล่นทั้งเจ็ดวันเลย
สุดยอดเลยนะคะ นี่เป็นแบบนักกีฬาแบบติดการออกกำลังกายไปแล้วนะคะ แต่เพื่อสุขภาพที่ดี
เพราะการออกกำลังกายเนี่ยเราเล่นเป็นบางส่วนเช่นวันนี้เราเล่นอกเล่นไหล่
อืม อา
พรุ่งนี้เราเล่นแขนเล่นขาอีกวันหนึ่งเล่นท้องอะไรต่างๆก็สลับเปลี่ยนไปงั้นกล้ามเนื้อมันจะเปลี่ยนไปตามส่วนเราไม่ได้เล่นทุกวัน
เราก็เปลี่ยน อ๋อ แล้วเราจะมีวินัยตรงนี้ได้ยังไงอะคะ
ต้องบังคับตัวเอง ถ้าเรามีเป้าหมายถ้าเรามีเป้าหมายอยากจะมีสุขภาพที่ดี
อืม
ต้องจำเป็นต้องทำ
คือเราเหมือนเราต้องสร้างเป้าหมายก่อนไหมคะ
ต้องทำให้เป็นเหมือนกิจวัตรประจำวันว่าตื่นมาแล้วต้องอาบน้ำแปรงฟัน
โอ้ อืม ต้องทำให้เป็นแบบนั้นเลย
เป็นกิจวัตรว่าว่าหนึ่งเราต้องออกกำลังกาย
เออ
เราต้อง ไปเคลื่อนไหวร่างกาย
อืม คือต้องทำแบบนี้เลยนะคะ มีเป้าหมายแล้วทำให้การออกกำลังกายเป็นกิจวัตรประจำวันของเรานะเราจะเปลี่ยนแปลงร่างกายได้
ครับ ครับ
ค่ะ ถ้าพี่ๆวัยเก๋าอยากจะเริ่มต้นออกกำลังกายบ้าง พี่แดงแนะนำยังไงดีคะว่าจะต้องเริ่มยังไงคะ
ถ้าคนที่ยังไม่เคยออกกำลังเนี่ยถ้าจะมาเริ่มช่วงนี้เนี่ยอยากให้เป็นค่อยเป็นค่อยไป
อืม
อาจจะจากการเดิน
ค่ะ
เดินแล้วก็เดินเร็วจ็อกกิ้งจ็อกกิ้งเสร็จก็ถ้ามีแรงพอก็มาเริ่ม
อืม
bodyweight ด้วยการวิดพื้นใช้เข่าวิดก่อนแล้วก็พอมีกล้ามเนื้อแข็งแรงก็วิดพื้นแล้วก็ดึงข้อ
อืม อืม
กล้ามเนื้อจะ ปรับตัวของมันจะพัฒนาไปในในทางที่ค่อนข้างแข็งแรงขึ้น
ค่ะ
ประมาณสัก หกถึงเจ็ด เดือนน่ะก็จะเห็นความแตกต่างของร่างกายว่าจะมีเริ่มมีทรง เริ่มมีหุ่นเริ่มมีอะไรต่างๆที่เป็นกล้ามเนื้อมากขึ้น
อืม และอย่างที่พี่แดงบอกไปบอกว่าเวลาที่เราจะสร้างกล้ามเนื้อเนี่ยมันไม่ใช่ว่าทุกๆวันที่เราออกกำลังกายมันจะใช้กล้ามเนื้อหรือไปออกกำลังกายในส่วนเดิม เราต้องไปออกกำลังกายส่วนอื่นๆด้วย เพราะอะไรคะทำไมเราแบบวันนี้เราอาจจะอยากจะเล่น core muscle เราอยากจะเล่น ab แล้วเราก็ไปออก ab แบบตรงหน้าท้องของเราอย่างเดียวได้ไหมคะ หรือมันควรจะเปลี่ยนสัดส่วนไป
โดยความโดยความจริงของกล้ามเนื้อต้องมีการพักบ้างเช่นวันนี้เราเล่นหน้าอกพรุ่งนี้เราก็เล่นหลังแขน
อืม
วันต่อไปเราเล่นขาขาแล้วเสร็จกลับมามาเล่นท้องท้องเสร็จก็สับไปเรื่อยๆงั้นกล้ามเนื้อแต่ละส่วนที่เราเล่นมันจะไม่ซ้ำ
เออ
เมื่อไม่ซ้ำปั๊บมันก็ได้ได้การพัก งั้นกล้ามเนื้อก็จะมีการพัฒนาขึ้นไปเรื่อยๆ
อืม เพราะฉะนั้นคือเหมือนว่าถ้าเราเล่นในส่วนเดิมซ้ำๆการกล้ามเนื้อไม่ได้พัก
กล้ามเนื้อมันล้า
แล้วล้าแล้วอาจจะไม่พัฒนาด้วยอาจจะเกิดการบาดเจ็บด้วย เพราะฉะนั้นคือต้องมีการเปลี่ยนสัดส่วนไปด้วยเพื่อให้ได้กล้ามเนื้อทุกส่วนใช่ไหมคะค่ะ
ใช่ใช่ ครับ
ในเรื่องของการสร้างกล้ามเนื้อคือเราออกกำลังกายเป็นการแบบยกเวท bodyweight ต่างๆนะคะ ต้องมีในเรื่องของอาหารการกินร่วมด้วยไหมคะ
ในส่วนของผมเนี่ย ผมไม่ได้เน้นเรื่องอาหารเท่าไหร่เพราะว่าผมก็ ทานอาหารปกติเหมือนทั่วๆไป
อืม อืม
เพียงแต่ว่าอาจจะเน้นเรื่องโปรตีนที่เป็นเนื้อไก่ไก่หน้าอกหรือว่าหมูอะไรพวกนี้เราก็จะเน้นกินพวก
อืม
ไก่เป็นหลักอ่าเป็น
โปรตีนที่ดี อ่าเน้นโปรตีนที่ดีแบบไขมันน้อยใช่ไหมคะและในเรื่องของ
ใช่ใช่ ครับ
ความสม่ำเสมอในการออกกำลังกายเพื่อให้เราได้กล้ามเนื้อเนี่ยมันต้องไปออกบ่อยขนาดไหนคะ
โดยโดยโดยทั่วไปเนี่ยผมจะเล่นประมาณ ห้าหก วัน
อืม
ก็คือ จะแบ่งตารางในการเล่นแต่ละส่วนแต่ละส่วนในแต่ละวัน
ค่ะ อืม
ออกไปแล้วก็จะเปลี่ยนวิธีการเล่นออกไปว่าเออวันนี้เล่นปกติพรุ่งนี้อาจจะเล่นหนักขึ้นอีกวันหนึ่งก็อาจจะเล่น superset เล่นในหลายท่ารวมกันเนี่ยจะมีการเปลี่ยนแปลงในการการเล่นเพื่อให้กล้ามเนื้อมีการพัฒนาเร็วขึ้น
อืมเพราะฉะนั้นก็คือพี่แดงก็จะเน้นในเรื่องของ เอ่อเราจริงๆมันอยู่ที่เวลาด้วยไหมคะว่าแบบเราอย่างพี่แดงเราอาจจะออกกำลังกายห้าถึงหกวันอย่างพี่พี่วัยเก๋าถ้าออกกำลังกายสามวันต่อสัปดาห์มันจะมีกล้ามเนื้อได้ไหมคะ
โดยทั่วไปเนี่ยถ้าเริ่มต้นด้วยประมาณ สามถึงสี่ วันกำลังดี
อืม
พอผ่านไปสักระยะหนึ่ง สามสี่ เดือนแล้วคิดว่าร่างกายเราแข็งแรงขึ้นก็
ค่อยๆเพิ่ม
อาจจะปรับอาจจะปรับเพิ่มขึ้นตามส่วนไป
ค่ะพี่แดงคิดว่าการที่ร่างกายของเราเนี่ยมีกล้ามเนื้อ มันมีความจำเป็นกับร่างกายของเราไหมคะ
การที่มีกล้ามเนื้อเนี่ยมันจะทำให้ส่วนต่างๆของร่างกายดีขึ้นเช่นข้อต่อข้อเข่าข้อศอกพวกนี้ การที่จะเจ็บก็จะน้อยลงเพราะว่ากล้ามเนื้อมีส่วนที่รองรับ รองรับของแรงกระแทกของเข่าที่เกิดขึ้น
อืมอืม ค่ะ
งั้นถ้าเรามีกล้ามตรงนี้การทำงานของเข่าก็จะลดลง
อ่าก็จะปวดข้อน้อยลง
งั้นความเสื่อมก็จะลดลง
อ๋อเรื่องของการแบบหกล้มถ้าเรามีกล้ามเนื้อจะช่วยแบบเหมือนพยุงร่างกายของเราได้ดีขึ้นไหมคะตอนหกล้มเออ
ทำให้เราแข็งแรงขึ้นไงทำให้เราแข็งแรงขึ้นทำให้เราการทรงตัวต่างๆเราค่อนข้างที่จะมั่นคงขึ้น
ป้องกันการหกล้มได้
ใช่ใช่ครับ
ค่ะเรื่องของการพักผ่อนล่ะคะ
การพักผ่อนเนี่ยโดยทั่วไปผมจะนอนประมาณ เจ็ดแปด ชั่วโมง เพื่อให้กล้ามเนื้อได้พัก
อืม
ได้พักผ่อนและพักฟื้นตรงนี้แล้วกล้ามเนื้อก็จะกลับมากลับมาเหมือนเดิม
ค่ะ เพราะฉะนั้นคือการพักผ่อนก็ถือว่าสำคัญเหมือนกันไหมคะ
สำคัญครับอย่างน้อยๆ เจ็ดแปด ชั่วโมงเนี่ยก็เป็นการพักกล้ามเนื้อของของร่างกายเรา
อ๋อต้องพักผ่อนดีด้วยนะคะอย่างบางคนถ้าเรามีการพักผ่อนไม่ดีนอนไม่หลับคืนนั้นนอนแบบตื่นมาแล้วมันไม่สดใสเลยไปออกกำลังกายได้ไหมคะ
ครับ ร่างกายจะอ่อนเพลีย
อืม
เพราะว่าการพักผ่อนไม่เต็มที่กล้ามเนื้อมันยังล้าอยู่ยังไม่ได้พักเลยหรือยังพักไม่เต็มที่เนี่ยพอเราไปออกปุ๊บบางทีมันอาจจะเกิดบาดเจ็บได้
ค่ะ อืมเพราะฉะนั้นคือถ้าเรารู้สึกว่าร่างกายเราไม่พร้อมที่จะออกกำลังกายเราอาจจะเอาหยุดไว้ก่อนนะคะไม่ต้องแบบหักโหมมากเอาที่เราแบบร่างกายพร้อมใจพร้อมเราก็ไปออกกำลังกายค่ะทราบมาว่าพี่แดงพอมาเป็นนักเพาะกายที่แบบจริงจังมากในการเพาะกายเลยนะคะจนมีกล้ามเนื้อมีซิกแพคต่างๆที่ไปสู้กับหุ่นของวัยรุ่นได้เลยแล้วก็ไปคว้ารางวัลมาด้วยเป็นรางวัลอะไรคะ
ควรพักผ่อน ครับควรพักผ่อนครับ คือเดิมทีเนี่ยผมเป็นตัวแทนของจังหวัดอยุธยา แล้วก็ไปแข่งในระดับภาคที่มีสิบสี่จังหวัดก็ก็จะคัดเอา ที่หนึ่งกับที่สองจะไปแข่งกีฬาเพาะกายอาวุโสแห่งชาติ ที่ผ่านมาเนี่ยไปแข่งที่จังหวัดพัทลุง ก็ได้ที่สองคือได้เหรียญเงินมา
สุดยอดมากเลยนะคะ อันนี้ต้องบอกว่าเป็นตัวแทนประจำจังหวัดนะคะคุณผู้ชมนักเพาะกายอาวุโส คือต้องมีการคัดเลือกในจังหวัดก่อนว่า
คือคัดเลือกใน ระดับภาค
คุณเป็นแบบนักเพาะกายอาวุโสหนึ่งและสองก็คือลำดับที่หนึ่งและลำดับที่สองถึงจะไปแข่งระดับประเทศได้นะคะ
แข่ง ครับ
สุดยอดมากได้เป็นอันดับสองค่ะ
ครับ
แล้วต่อไปเป้าหมายของเราจะเป็นอันดับหนึ่งเลยไหมคะ
ในปีหน้าในเดือนประมาณเดือนเมษาจะไปแข่งกีฬาเพาะกายอาวุโสแห่งชาติข้างหน้าที่จังหวัดนครสวรรค์
ก็ขอให้พี่แดงได้ที่หนึ่งในการแข่งขันครั้งต่อไปนะคะอยากให้พี่แดงฝากถึงพี่ๆวัยเก๋าสักนิดหนึ่งนะคะ
ครับ
เรื่องของการออกกำลังกาย คืออย่างพี่ๆวัยเก๋าบางท่านนะคะ อยากออกกำลังกายเพื่อสุขภาพ หรือว่าอยากออกกำลังกายเพื่อมีกล้ามเนื้อแบบพี่แดง ควรจะต้องมีวินัย หรือว่าจะต้องใช้พลังอะไรบ้างที่ทำให้เราเนี่ย มีอย่างที่เราต้องการตามเป้าหมายของเราไว้อะค่ะ
อันดับแรกต้องตั้งเป้าหมายก่อนว่าเราอยากมีสุขภาพที่ดี สอง ต้องมีวินัยในการออกกำลัง
อืม
สามต้องมีความสม่ำเสมอในการที่จะทำต่อเนื่องไป
อืม อืม
เพราะอย่างน้อยๆ หกเจ็ด เดือนเนี่ย ร่างกายถึงจะมีการเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีขึ้นซึ่งเราจะรู้ด้วยตัวเองว่า
อืม
มันดีขึ้นยังไง
อืม อืม เพราะฉะนั้นก็คือสามอย่างนี้สำคัญมากเลยนะคะ คือต้องมีเป้าหมายตั้งใจแล้วก็มีวินัยรวมไปถึงคือเราก็ต้องทำสม่ำเสมอนะคะ
ครับ
มันถึงจะเกิดการเปลี่ยนแปลง คือไม่ใช่ว่าเอาวันสามวันทำเสร็จปุ๊บหายไปอีกเดือนหนึ่งกลับมาทำใหม่ มันเหมือนเป็นการเริ่มต้นใหม่ไหมคะ
ก็เริ่มเริ่มนับหนึ่งใหม่ตลอดถ้าเราทำไปแล้วหยุดแล้วก็มาทำแล้วหยุดเนี่ยกล้ามเนื้อมันก็อยู่อยู่กับที่
อ๋อเริ่มนับหนึ่งใหม่ ค่ะ อืม เพราะฉะนั้นคือเราต้องมีทุกอย่างทั้งสามอย่างนี้เลยให้ชัดเจนนะคะ เพื่อเป้าหมายของเราจริงๆและสิ่งสำคัญคือเรื่องของสุขภาพไหมคะ
ครับ
ใช่ไหมคะ เพราะเราพอเรามีร่างกายที่แข็งแรงแบบนี้สุขภาพของพี่แดงเป็นไงบ้างคะ
สุขภาพดีครับไม่ต้องเข้าโรงพยาบาลไม่ไม่ได้เข้าโรงพยาบาลเป็นสิบปีแล้ว แล้วก็ไม่ค่อยเจ็บไม่ค่อยป่วย
สุดยอดมาก อ๋อ
ถ้าเป็นไข้หวัดก็แป๊บเดียวก็หายเพราะว่าด้วยร่างกายที่เราแข็งแรง
จาก ใช่ไหมคะ คือร่างกายแข็งแรงนี่มันได้หลายอย่างมากเลยนะคะร่างกายแข็งแรงจิตใจแข็งแรงมันสู้กับโรคภัยต่างๆได้หมดเลย
ครับ
แล้วเราก็จ่ายเงินให้กับคุณหมอน้อยลงด้วยนะ <laughs> เรามาจ่ายเงินให้กับความสุขของเราดีกว่านะคะ เพราะฉะนั้นดูแลสุขภาพกันค่ะคุณผู้ชม หันมาออกกำลังกายกันนะคะ เราค่อยๆเป็นค่อยๆไปวันหนึ่งนะคะ เราก็จะมีร่างกายที่แข็งแรงเหมือนกับพี่แดง แล้วก็เราก็จะมีสุขภาพที่ดีนะคะ ห่างไกลจากโรคด้วยค่ะ วันนี้ต้องขอบคุณพี่แดงนะคะที่มาให้คำแนะนำดีๆค่ะ
ครับ
ขอบคุณมากค่ะ
สวัสดีครับ อยากให้เพื่อนๆผู้สูงวัยนะครับ เน้นดูเรื่องสุขภาพเป็นหลักนะครับโดยเฉพาะเรื่องการออกกำลังกายเนี่ย ถือว่ามีสิ่งสำคัญสำหรับผู้สูงวัยเมื่อสุขภาพที่ดีก็ทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างในครอบครัว แล้วก็สังคมดีขึ้นด้วยโดยไม่ต้องเป็นภาระให้กับใครนะครับแล้วก็ควรจะมีวินัย ในการออกกำลังกาย ในเบื้องต้นก็คือพยายามทำให้เป็นเหมือนกับเป็นกิจวัตรประจำวันนะครับเหมือนตื่นเช้ามาแล้วต้องล้างหน้าแปรงฟันทุกวันตื่นมาแล้วต้องออกกำลังกาย เพื่อสร้างสุขภาพที่ดี ให้กับตัวเราเองและก็ให้กับครอบครัวด้วยครับ
ได้เทคนิคดีๆนะคะจากพี่แดงในการฟิตเฟิร์มร่างกายเพื่อสร้างกล้ามเนื้อกันไปแล้ว ตอนนี้เราก็ฟิตกันต่อเลยค่ะ เพราะว่าครูตูนนะคะมีท่าโยคะในการเสริมสร้างร่างกายมาฝากพี่ๆวัยเก๋าด้วย จะมีท่าทางอะไรกันบ้างนั้น ไปติดตามกันเลย ในช่วงเก๋ายังฟิต
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะตุนนำท่าโยคะที่ช่วยให้มีใบหน้าที่ดูอ่อนเยาว์มาฝากกันค่ะส่วนจะมีอาสนะอะไรบ้างเดี๋ยวเราไปเริ่มฝึกพร้อมกันเลยค่ะท่าแรกนะคะกับท่า chair pose นะคะหรือท่าเก้าอี้ค่ะยืนลักษณะนี้นะคะให้ขา ชิดติดพื้นนะคะยืนให้มั่นคงนะคะแล้วก็ถ้าใครทำได้เนาะให้เอาเท้าชิดติดกันค่ะและค่อยๆย่อตัวลงก่อนย่อตัวให้เหมือนนั่งเก้าอี้นะคะคือผลักตัวไปด้านหลังนะคะอุกกาตานาสนะนะคะยืดไปลักษณะเหมือนเก้าอี้ไม่ได้โล้มาข้างหน้าอย่างนี้นะคะเหมือนเก้าอี้แล้ววางไว้ก่อนเอามือแตะไว้หายใจเข้าค่ะหายใจออกค่ะค่อยๆเหยียดแขนทั้งสองข้างขึ้น เท่านี้เองนะคะอย่ายกไหล่ขึ้นนะคะเพราะจะทำให้คอเราตึงผ่อนหัวไหล่ลงและอยู่กับลมหายใจเข้าออกค่ะสักห้ารอบลมหายใจนะคะในขณะที่ค้างกดก้นลงเล็กน้อยนะคะเพื่อให้กระดูกสันหลังของเราไม่แอ่นและในขณะที่เราหายใจเข้าใช่ไหมคะท้องจะพองออกและหายใจออกค่ะค่อยๆดึงสะดือให้ชิดกระดูกสันหลังค่ะท่านี้นะคะจะช่วยกระตุ้นการทำงานของระบบโซลาร์เพล็กซัสนะคะซึ่งจะอยู่ในบริเวณช่องท้องเราถ้าทำเป็นประจำให้เลือดไหลเวียนดีจะมีใบหน้าที่อ่อนเยาว์ค่ะ ดีค่ะแล้วหายใจเข้าขึ้น หายใจออกค่อยๆลดลงมีความรู้สึกไหมคะว่าเหมือนกับตัวเราอุ่นๆขึ้นระบบไหลเวียนของเลือดเริ่มดีขึ้นนะคะและลดลงนอนคว่ำค่ะ เราจะไปต่อกันนะคะกับท่าธนูลาสนะนะคะลดลงนอนคว่ำ ให้บริเวณด้านหน้านะคะรวมถึงต้นขาแนบชิดติดพื้นไว้ก่อนนะคะแล้วค่อยๆเอามือทั้งสองข้างจับไปที่ข้อเท้าค่ะ เอาศีรษะหรือคางนะคะวางไว้ที่พื้นค่ะ ค่ะเอามือจับไว้นะคะเราหายใจเข้านะคะ ค่อยๆยืดตัวขึ้นและดันเท้าทั้งสองข้างขึ้นค่ะ ค้างไว้อยู่กับลมหายใจเข้าออกค่ะ ท่านี้นะคะจะช่วยยืดหลัง และยังช่วยนวดบริเวณช่องท้อง และทำให้ระบบขับถ่ายดีนะคะถ้าระบบขับถ่ายดีเราก็จะมีผิวพรรณที่สดใสค่ะ ห้ารอบลมหายใจครบแล้วหายใจเข้าหายใจออก ค่อยๆนะคะลดลงช้าๆช้าๆค่ะแล้วคลายท่า แล้วค่อยๆนะคะพลิกตัว นอนหงายค่ะพลิกตัวช้าๆนะคะ สบายๆ นอนหงายค่ะ เดี๋ยวเราจะไปต่อกันท่าด้วยท่าคันไถนะคะวางมือทั้งสองข้างนะคะใกล้กับลำตัวแล้วคว่ำฝ่ามือไว้นะคะจะได้ช่วยเป็นแรงส่งได้แล้วหายใจเข้าค่ะ ค่อยๆนะคะยกเท้าขึ้นเก้าสิบองศาค่ะ ทั้งสองข้างนะคะ เท่านี้ก่อนเนาะแล้วถ้าใคร สามารถสปริงตัวไปได้ก็สปริงตัวให้เท้าทั้งสองข้างข้ามศีรษะไปแต่ถ้าไม่ได้ก็ค่อยๆทำนะคะใช้มือช่วยเอาหายใจเข้าค่ะหายใจออกนะคะเอาเท้าทั้งสองข้างข้ามศีรษะไปค่ะ ลักษณะนี้นะคะ ในขณะที่ฝึกท่านี้นะคะเราจะไม่หันซ้ายหันขวานะคะและถ้าใครสามารถทำต่อได้ให้เอามือทั้งสองข้างประสานกันไว้ค่ะ ดีมากค่ะแล้วหายใจเข้าออกไว้ค่ะ ครบห้ารอบลมหายใจแล้วหายใจเข้าปลดมือทั้งสองข้างมาวางนะคะช่วยประคองตัวคว่ำฝ่ามือลง หายใจเข้านะคะแล้วหายใจค่อยๆลด หลังบนหลังกลาง หลังล่าง และลดสะโพกมาช้าๆนะคะเราจะไม่กระแทกที่หลังและ ค่อยๆลดเท้าทั้งสองข้างลงนะคะใช้ความแข็งแรง ของหน้าท้องนิดหนึ่ง ดีค่ะ แล้วเอามือทั้งสองข้างวาง ถ้าใครถนัดวางใต้สะโพกก็วางใต้สะโพกนะคะแต่ถ้าไม่ถนัดก็วางข้างลำตัวก็ได้เอาที่เราถนัดนะคะกับ ท่าปลาหรือท่ามัตสยานะคะหายใจเข้า ยกอกขึ้นยกอกขึ้นมาสูงๆก่อนแอนอกขึ้นนะคะแล้วเอากลางศีรษะตั้ง พื้นค่ะ หายใจเข้าออกไว้ หายใจเข้าและหายใจออก หายใจเข้า หายใจออก และหายใจเข้ายกอกขึ้น หายใจออกค่อยๆลดลงค่ะ จังหวะที่ยกขึ้นและลงเนี่ยใช้ศอกเป็นตัวช่วยคลายมือทั้งสองข้างออก เหยียดแขนขวาขึ้นด้านบนตะแคงตัวไปทางด้านขวาค่ะเอาศีรษะวางบนแขนขวา และหายใจเข้าหายใจออกค่อยๆยกลำตัวขึ้นช้าๆค่ะ ก็จบไปแล้วนะคะกับโยคะที่ช่วยทำให้มีใบหน้าดูอ่อนเยาว์ในวันนี้เป็นไงกันบ้างคะเดี๋ยวตอนตุนฝึกเนี่ยตุนจะมีรู้สึกเหมือนมีเหงื่อออกซึมๆเล็กน้อยนะคะเพราะว่าการที่เราฝึกในอาสนะในวันนี้จะช่วยกระตุ้นการไหลเวียนของโลหิตนะคะมันฝึกฝนเป็นประจำค่ะรับรองว่าทุกคนจะมีใบหน้าที่อ่อนเยาว์ขึ้นค่ะ
ฟิต firm ร่างกายกันไปเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้นะคะ เดี๋ยวจะพาไปท่องเที่ยวไปเสริมประสบการณ์ต่างๆนะคะ ให้พี่ๆวัยเก๋าเนี่ยได้มีประสบการณ์ใหม่ๆ และก็สนุกสนานกับการเดินทางด้วย วันนี้น้องตั๊กดานยาจะพาไปที่ไหน ไปติดตามกันเลยในช่วงเก๋ายกก๊วน เก๋ายกก๊วน
วันนี้ค่ะจะพามาเรียนรู้การทำขนมพื้นถิ่นนะคะ รวมถึงสินค้าโอท็อปขึ้นชื่อของบ้านน้ำเชี่ยวจะเป็นอะไรต้องมาพูดคุยกับพี่หน่อยค่ะ พี่หน่อยคะตรงหน้านี้เลยคืออะไรคะขนมพื้นถิ่น
อันนี้คือ ข้าวเกรียบยาหน้า
ข้าวเกรียบยาหน้า
ค่ะ อ่าเราต่อให้ด้วยบ้านน้ำเชี่ยวเพราะมีที่นี่เท่านั้นนะคะ
ที่นี่ที่เดียว
ใช่ค่ะ
อยู่ตรงหน้านี้แล้วมันคืออะไรคะชื่อยาหน้ามาจากอะไรเอ่ย
จริงๆแล้วตัวแผ่นแป้งนี้นะคะ มันจะเป็นตัวแป้งของข้าวเกรียบปากหม้อมุสลิมจามเนี่ยทำข้าวเกรียบแล้วก็ละเลงแป้งเก็บไว้เพราะว่าจะทิ้งก็เสียดาย
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็พอตากแดดไว้พอมันแห้งพอจะกินก็เอามาปิ้ง อันนี้ปิ้งด้วยเตาถ่านนะคะ
อืม
แล้วก็ต้องใจเย็นๆเลยถึงจะได้เหลืองอ่อนๆแบบนี้นะคะ
ค่ะ
แล้วก็พอเวลาตอนจะทานเนี่ย ตัวนี้คือตัวน้ำตาลอ้อยเคี่ยวนะคะ
ค่ะ อันนี้ก็จะมีรสหวานเป็นน้ำตาลอ้อย
อ่าหวานค่ะ แล้วก็มีเค็มนิดๆนะคะ แล้วก็มาเอามายา
ค่ะ
จริงๆแล้วการเขาบอกเขาเขาเก็บยาหน้าก็คือเขาเก็บทาหน้าด้วยน้ำอันนี้
อ๋อ
แต่ที่เนี่ยเขาเรียกการทาว่ายายาเรือยาแนวบ้านยาอะไรทุกอย่างเนี่ยเว้นหน้าอย่างเดียวทาทาแป้ง
<laughs> ทานะไม่ยานยาหน้าไม่นะ
ไม่ได้บอกว่ายายาแป้ง <laughs> แต่แต่นะแล้วก็เขาก็เลยบอกเขาเก็บยาหน้าก็คือยาตัวน้ำตาล
ค่ะ
แล้วส่วนอันเนี้ยบางคนบอกว่ามะพร้าวหรือเปล่า เพราะว่าส่วนใหญ่ที่เขาทำใช่ไหม
ค่ะ
แต่ที่เนี้ยเราอยู่ริมน้ำกุ้งค่ะ กุ้งสับใส่ด้วยนะ
อืม
แล้วก็มะพร้าวแล้วก็ใส่อะไรคะมีเผ็ดพริกไทยหัวหอม
ค่ะ
ไม่ใช่หวานเหมือนอย่างของไอ้ขนมเบื้อง
ค่ะ
นะคะแล้วก็เอามาใส่ข้างบนแบบนี้ แล้วก็โรยด้วยต้นหอม
ค่ะ
แล้วก็ต้องทำแล้วก็ทานเลย เพราะว่า อ่ามันจะได้กรอบ ถ้าเกิดทาทิ้งไว้เนี่ยมันจะเหนียวนะคะ
ค่ะ
เพราะว่าน้ำตาลมันจะลงไปทำให้แป้งเนี่ยหายหายกรอบนะคะอันนี้ความอร่อยนะคะก็คือทานใหม่ๆ
อ่า
แต่ที่เนี่ย คนมุสลิมเนี่ยเขาจะต้องกินอะไรคะชาตอนอาหารว่าง เพราะฉะนั้นที่นี่เราเลยทานชาคู่กับข้าวเกรียบยาหน้าของมุสลิมจาม แต่ครั้นี้ทำไมถึงเป็นชาใส่น้ำแข็ง
ชาเขียวค่ะ
เพราะว่าด้วยอากาศถูกไหมคะมันไม่เหมาะกับที่ประเทศบ้านเราถ้าเกิดจะกินร้อนๆเนี่ย
ค่ะ
ก็เลยทำเป็นชาเขียวใส่น้ำแข็ง ซึ่งอันเนี้ยคนทานก็จะเป็นไงคะเมื่อกี้ทาน
สดชื่น
อร่อย เพราะว่าเราใส่ใจไปเยอะอะค่ะ
อ่านี่ใครอยากจะรับประทานต้องมาที่นี่เท่านั้นนะคะแล้วก็มาถึงที่นี่แล้วก็ต้องมาเรียนรู้วิธีการทำค่ะเดี๋ยวให้พี่หน่อยพาไปสอนวิธีการทำกันค่ะ
นะอร่อย ต้องมาที่นี่ อ่า
ลองเลยนะคะลองเลยนะคะ
ค่ะ เปิดค่ะ กำลังร้อนเลย
อ่า อันนี้แป้งเป็นแป้งอะไรคะ แป้งข้าวเจ้าหนึ่งกระบวยใช่ไหมคะ
เททีเดียวเลยค่ะ เทเลย
เทเลยนะคะ
แล้วก็เอาก้นกระบวยละเลง เกลี่ยให้กลมๆ
กลมไหมคะ กลมไหมคะพี่พี่
พอค่ะ อ่า
รอนานแค่ไหนคะ
นับหนึ่งถึงยี่สิบประมาณ
ประมาณ อย่างของตังเนี่ยอาจจะหนานิดนึง
อ่าได้แล้วมั้งคะ อ่าลอง เปิด
แล้วเอาออกใช่ไหมคะ
เสียบตรงกลางเลยค่ะ
ตรงกลางนะคะ
อ่าตรงกลาง
ไปอย่างนี้นะคะ
ยกขึ้น อ่าดึงให้ดีอ่าโอ้ยสวยเห็นไหมคะ ไม่ใช่หน้าตาสวยอย่างเดียวทำออกมาสวยด้วย
โอ้
นี่
ต้องมีสมาธิในการทำแล้วก็มีฝีมือทีเดียวนะคะเดี๋ยวไปดูพี่ๆวัยเก๋าทำกันค่ะ นี่ได้แล้วค่ะเดี๋ยวชิมนะคะ อืม ได้ยินเสียงกรอบไหมคะกรอบหอมหวานอร่อยค่ะทานคู่กับนี่ชาเขียวเย็นๆนะคะรับรองว่าสดชื่นเป็นอาหารว่างที่อร่อยมากๆเลยค่ะ
ขอบคุณน้องตั๊กดานยานะคะที่นำทริปดีๆแบบนี้มาฝากพี่ๆวัยเก๋าเป็นประจำเลยค่ะ และทั้งหมดนี้คือรายการสูงวัยวาไรตี้คุณผู้ชมสามารถกลับมาติดตามรายการได้ใหม่ผ่านทาง ALTV ช่อง สี่ ทีวีเรียนสนุก อีกหนึ่งช่องทางคือ ดับเบิลยู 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 ดอท เอ แอล ที วี ดอท ที วี ค่ะ และสามารถแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาได้นะคะผ่านทาง Facebook Fanpage ALTV ช่อง สี่ ค่ะ วันนี้ต้นอ้อและทีมงานลาคุณผู้ชมไปก่อน สวัสดีค่ะ